สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่สถานการณ์การเมืองในโรมาเนียค่ะ ที่วิกฤตการเลือกตั้งอาจเป็นการสั่นคลอนครั้งใหญ่ต่อโรมาเนีย และอาจคุกคามเสถียรภาพของประเทศสมาชิกสำคัญของสหภาพยุโรปและเนโต ซึ่งมีพรมแดนยาวติดกับยูเครน ที่จอร์เจสคูได้รับคะแนนเสียงกว่า สอง ล้านเสียงในการเลือกตั้งรอบแรก ชนะด้วยคะแนนประมาณร้อยละ ยี่สิบสาม ท่ามกลางผู้สมัครหลายคนที่แทบไม่เป็นที่รู้จักในไม่กี่สัปดาห์ก่อน กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแถลงเมื่อวันศุกร์ว่าสนับสนุนความพยายามของโรมาเนียในการรักษาความบริสุทธิ์ของการเลือกตั้ง ปราศจากอิทธิพลอันเป็นภัยจากต่างชาติ โดยแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่าความบริสุทธิ์ของการเลือกตั้งโรมาเนียมีความสำคัญสูงสุดต่อประชาธิปไตยที่ชาวโรมาเนียต่อสู้มาอย่างยากลำบากพร้อมเรียกร้องให้ทุกฝ่ายรักษาระเบียบตามรัฐธรรมนูญและมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตยที่สันติปราศจากการข่มขู่คุกคามและสะท้อนเจตจำนงประชาธิปไตยของประชาชนชาวโรมาเนีย Politico รายงานว่าความวุ่นวายทางการเมืองในโรมาเนียทวีความรุนแรงขึ้นหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยกเลิกการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบสองและล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้บุกตรวจค้นบ้านผู้สนับสนุนทางการเงินรายสำคัญของผู้สมัครฝ่ายขวาจัดท่ามกลางข้อกล่าวหาเรื่องการแทรกแซงการเลือกตั้งจากรัสเซียส่วนการเลือกตั้งรอบสองที่กำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์นี้ระหว่างเอเลนาลาสโคนีนายกเทศมนตรีเมืองเล็กกับคาลินจอร์เจสคูผู้สมัครอิสระฝ่ายขวาจัดต้องถูกยกเลิกไปหลังจากประธานาธิบดีคลาอุสโยฮันนิสเปิดเผยหลักฐานจากหน่วยข่าวกรองที่ระบุว่ารัสเซียอยู่เบื้องหลังการโจมตีแบบไฮบริดเพื่อแทรกแซงการเลือกตั้ง ล่าสุดอัยการได้นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านของนายบอกดานเปชีในเมืองบราชอฟทางแคว้นทรานซิลเวเนียพร้อมกับสถานที่อีกสองแห่งหลังเอกสารข่าวกรองระบุว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนเงินล้านยูโรให้แก่แคมเปญของจอร์เจสคูโดยมีการจ่ายเงินให้ TikTok สามแสนหกหมื่น ยูโรทั้งที่ผู้สมัครประกาศว่าไม่ได้ใช้เงินในการหาเสียงซึ่งการสืบสวนครอบคลุมข้อหาทุจริตผู้มีสิทธิเลือกตั้งการฟอกเงินการปลอมแปลงข้อมูลคอมพิวเตอร์และการละเมิดข้อห้ามเกี่ยวกับองค์กรและสัญลักษณ์ที่มีลักษณะฟาสซิสต์เหยียดเชื้อชาติหรือเกลียดชังชาวต่างชาติค่ะ ไปต่อกันที่จีนกับการผงาดขึ้นมาเป็นผู้นำการส่งออกของโลกค่ะ ที่เว็บไซต์ Statista โดย Felix Richter เผยแพร่บทความและกราฟิก The World Suppliers ว่าสัญลักษณ์ Made in China ที่ติดอยู่บนสินค้าตั้งแต่โทรศัพท์มือถือไปจนถึงเสื้อผ้า สะท้อนการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำการส่งออกระดับโลกของจีนโดยข้อมูลจากองค์การการค้าโลกแสดงให้เห็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วง ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่จีนเข้ามาเป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ ในปี สองพันเอ็ด ประเทศได้เปิดประตูสู่เศรษฐกิจโลกอย่างเต็มตัวและรวดเร็ว กลายเป็นห่วงโซ่สำคัญของห่วงโซ่อุปทานโลก มูลค่าการส่งออกของจีนเพิ่มขึ้น สิบสามจุดหก เท่า จาก สองจุดห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพัน เป็น สามจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสาม ทิ้งห่างประเทศผู้ส่งออกรายใหญ่อื่นๆอย่างเห็นได้ชัด การเติบโตนี้เป็นผลจากหลายปัจจัยทั้งแรงงานที่มีจำนวนมาก นโยบายรัฐบาลที่เอื้อประโยชน์ และการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ส่งผลให้จีนสามารถส่งมอบทั้งวัตถุดิบและสินค้าสำเร็จรูปให้กับทั่วโลกในราคาที่แข่งขันได้ส่วนในภาพรวมการส่งออกสินค้าทั่วโลกเพิ่มขึ้น สามจุดเจ็ด เท่า จาก หกจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็น ยี่สิบสามจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงเวลาเดียวกัน สะท้อนผลกระทบอันมหาศาลของโลกาภิวัตน์ต่อปริมาณการค้าระหว่างประเทศ โดยไม่ได้ปรับด้วยอัตราเงินเฟ้อโดยจีนได้แซงหน้าสหรัฐ ซึ่งเคยเป็นผู้นำการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยมูลค่า เจ็ดจุดแปดสอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นมาครองตำแหน่งผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ไปที่ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์กันบ้างค่ะ ที่ออกมาประกาศจุดยืนชัดเจน สาม ประการ เกี่ยวกับสถานการณ์ช่องแคบไต้หวัน ผ่านแถลงการร่วมระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศและรัฐมนตรีกลาโหมของทั้งสองประเทศ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะโดยจุดยืนสำคัญประการแรก คือการยืนยันความสำคัญของการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวัน ประการที่สองคือการคัดค้านการกระทำฝ่ายเดียว ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะปัจจุบัน และประการที่สามคือการสนับสนุนให้ใช้การเจรจาเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหา โดยปราศจากการข่มขู่หรือใช้กำลังบังคับ แถลงการดังกล่าวมีขึ้นโดยเพนนี่ วอง รัฐมนตรีต่างประเทศ และริชาร์ด มาเลส รัฐมนตรีกลาโหมออสเตรเลีย ร่วมกับวินสตัน พีเตอร์ส รัฐมนตรีต่างประเทศ และจูดิธ คอลลินส์ รัฐมนตรีกลาโหมนิวซีแลนด์ ซึ่งครอบคลุมนโยบายต่างประเทศสำคัญของทั้งสองชาติสาระสำคัญของแถลงการระบุว่าทั้งสองประเทศให้ความสำคัญกับการรักษาสันติภาพในช่องแคบไต้หวัน และไม่เห็นด้วยกับการกระทำใดๆที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะในภูมิภาคนี้โดยฝ่ายเดียว พร้อมเรียกร้องให้ใช้การเจรจาเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหา โดยไม่ต้องมีการข่มขู่หรือบีบบังคับ นอกจากนี้ทั้งสองประเทศยืนยันว่าจะเดินหน้าเสริมสร้างความร่วมมือกับไต้หวันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทั้งในด้านการค้า วัฒนธรรม และการพัฒนาภูมิภาคแปซิฟิกค่ะ ไปต่อกันที่การเปรียบเทียบแสนยานุภาพระหว่างสหรัฐและจีนค่ะ ที่สภาคองเกรสสหรัฐส่งสัญญาณเตือนว่าพบว่าประเทศของตัวเองกำลังล้าหลังจีนอย่างมีนัยสำคัญในด้านขีดความสามารถในการต่อเรือ โดยสสราจาคริชนามูรธี รองประธานคณะกรรมาธิการจากพรรคเดโมแครตเปิดเผยว่าในขณะที่สหรัฐสามารถผลิตเรือเดินสมุทรได้หนึ่งลำ จีนสามารถผลิตได้ถึง สามร้อยห้าสิบเก้า ลำต่อปี สะท้อนช่องว่างอันน่าวิตกในอุตสาหกรรมด้านการป้องกันประเทศ แจ็ค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ยอมรับว่าการแก้ไขปัญหานี้เป็นโครงการระดับคนทั้งรุ่น หลังจากอุตสาหกรรมต่อเรือของประเทศล่มสลายในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนื่องจากขาดรากฐานอุตสาหกรรมต่อเรือพาณิชย์ที่แข็งแกร่ง แรงงานภาคการผลิตหดตัว และซัพพลายเออร์ย้ายฐานการผลิตโดยสถานการณ์ยิ่งวิกฤตขึ้นเมื่อสหรัฐต้องสนับสนุนอาวุธในสงครามยูเครนและความขัดแย้งในตะวันออกกลางพลเรือเอกซามูเอล ปาปาโร ผู้บัญชาการกองบัญชาการสหรัฐภาคพื้นอินโดแปซิฟิกเตือนว่าการส่งระบบป้องกันทางอากาศมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐให้ทั้งยูเครนและอิสราเอลกำลังบั่นทอนขีดความสามารถในการรับมือภัยคุกคามในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่เวียดนามค่ะที่ศูนย์นวัตกรรมแห่งชาติเวียดนามประกาศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ว่าศูนย์วิจัยและศูนย์ข้อมูลเฉพาะด้านการศึกษาด้านปัญญาประดิษฐ์จะได้รับการพัฒนาโดยบริษัทเทคโนโลยี NVIDIA ของอเมริกาในเวียดนามโดยเป็นผลจากข้อตกลงระหว่าง NVIDIA และรัฐบาลเวียดนามซึ่งลงนามระหว่างการเยือนเวียดนามครั้งที่สองของเจนเซ่นหวงผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ NVIDIA เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ ข้อตกลงดังกล่าวลงนามโดยเหงียนชีดุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการวางแผนและการลงทุนของเวียดนามและเจปูรีรองประธานฝ่ายบริหารฝ่ายปฏิบัติการภาคสนามทั่วโลกของ NVIDIA โดยมีรัฐมนตรีเวียดนามฟานมินจินและผู้ก่อตั้ง NVIDIA เจนเซ่นหวางเป็นสักขีพยานค่ะสำหรับศูนย์วิจัยซึ่งเรียกอย่างเป็นทางการว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาเวียดนามและศูนย์ข้อมูล เอ ไอ จะทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มเพื่อช่วยให้ NVIDIA และพันธมิตรในพื้นที่ส่งเสริมการวิจัยพัฒนาและปรับใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูงซึ่งศูนย์เหล่านี้จะไม่เพียงแต่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนโครงการวิจัยการพัฒนาแอปพลิเคชัน เอ ไอ และการส่งเสริมนวัตกรรมและการเป็นผู้ประกอบการเท่านั้นแต่ยังสร้างโอกาสในการทำงานให้กับบุคคลที่มีพรสวรรค์ในเวียดนามอีกด้วย โครงสร้างพื้นฐานใหม่ที่จัดทำโดยศูนย์เหล่านี้จะสนับสนุนกลยุทธ์ เอ ไอ ระดับชาติของเวียดนามค่ะ โดยวางรากฐานสำหรับการบ่มเพาะและพัฒนาบุคลากรด้าน เอ ไอ โดยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูงของ NVIDIA ซึ่งจะช่วยให้เวียดนามเร่งการวิจัย พัฒนา และแอปพลิเคชัน เอ ไอ ในอุตสาหกรรมหลัก เช่นการดูแลสุขภาพ การศึกษา การขนส่ง และการเงินค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ